สวัสดีค่ะพบกับช่อง CAKEBURY Channel นะคะ ให้เรากันสู่ my channel CAKEBURY Channel ถ้าสนใจไลฟ์บอก CAKEBURY Channel วันนี้นะคะน้องเค้กนะคะก็จะไปลักบักเงาะเขานะคะ ก็จะไปลัก Rambutan เขานั่นเองนะคะนี้บอกก่อนที่จะไปนะคะ ต้องบอกก่อนนี้นะคะ ไม่ใช่อ่าเงาะของใครนะคะ นี่ใครจะไปเก็บก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เราไปกันเลยนะคะ
แต่ละชั้นเขาก็จะมี มีแปดห้องนะคะ อันนี้ ด้านละสองห้อง อันนี้คือบ้านน้องเค้ก
โอเคนะคะ ก็จะมารอรถเก็บรถกันก่อนนะ นี่นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเดินไปที่จอดรถกันนะคะ ที่จอดรถนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตรงเอาที่จริงตอนตรงนั้นก็มีนะคะ แต่มันยังไม่สุกนะคะ เราต้องข้ามไปอีกฝั่งนะคะ มันถึงจะมีนะคะ ที่สุกแล้ว มังคุดเหรอ
อืม
อันนี้นะคะ มังคุดนะคะ เต็มเลย นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นเงาะของเรานะคะ อันนี้ยังเขียวอยู่แต่ข้างหน้านี่แดงเต็มเลยนะคะ นี่
อันนี้เขาเรียกบักแงะใช่ไหม
อันนี้บักแงะ
อันนี้คือต้นเงาะ อันนี้คืออพาร์ตเมนต์น้องเค้กค่ะอยู่ข้างหลัง
นี่ เต็มเลยเนาะ
อันนี้เงาะนะคะ อันนี้คือใครจะมาเก็บก็ได้นะคะ
อุ้ยมีสับปะรดด้วย
ไหน อืม
อยากได้อ่ะ ลากแบบว่า
มันยังไม่ทันสุก
อันนี้อยู่บงนั่นน่ะสุกแล้ว
เนอะ
น่า
นี่นะคะ
อุ้ยอยากได้
เค้กต้องพี่เค้ก แต่ว่าอยู่สูงมากนะคะ
สูงมาก
ไม่รู้เราจะเอาได้หรือเปล่า
ตรงนั้นก็มีนะคะ ตรงนั้นก็มี
เต็มเลย นี่หน่วยหนึ่งเค้ก
โอ๊ย โอ๊ย กัดเต็มเลย นี่นะคะ
เยอะมากเลยนะคะ แต่มันอยู่สูงมากเลย
แดง อุ้ยนี่แดงมาก นี่
อันนี้จะเป็นคลองนะคะ เยอะมากค่ะ คือว่าคนเขาไม่ออกจากบ้านกันค่ะ เขากลัวโควิดกัน คือดกมากนะคะ ต้นใหญ่ ดกมาก แต่ไม่มีใครเอาไปกินเลยค่ะ
โอเคนะคะ พอแล้วนะคะ หมดเลยนะคะ ยุงกัด อารมณ์เหมือนเก็บเห็ดนั่นแหละค่ะ
อืม แดงเต็มเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เต็มเลย
แดงเต็มเลยนะคะ
อันนี้เรามีอันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะคะว่ามีอะไร นี่นะคะเรามีบักนัดด้วยนะคะ อันนี้บักนัดมีเต็มเลยนะคะ ไม่มีใครเอานะคะ แล้วก็มีบักเงาะนะคะ เต็มเลย บักนัดนี่ค่ะ เลิศนะคะ
ของที่เราได้นะคะ
ของที่เราได้แบบฟรีๆนะคะ ที่ไม่มีใคร
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์บ้านน้องเค้กค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินไปทางนี้นะคะ อันนี้คือดอกอะไร
ดอกกล้วยไม้
ฮะ
ดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้คือเป็นนั่นนี่ นี่ทั้ง
เขามีฟันด้วย
อะไรฝัน
มีฟัน บักเหมือนอันนี้เลย ข้าวโพด
หืม
เหมือนข้าวโพด
อันนี้นะคะ เราก็จะกลับแล้วนะคะ เราก็จะไปกดน้ำค่ะ นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้เหรอน้องเค้ก
ค่ะ อันนี้เขาก็มาปลูกเหมือนกัน อันนี้ ปลูกกล้วยนะคะนี่สับปะรด
อะไรปลูกกล้วย
อันนี้กล้วย ต้นกล้วย
บ่ต้นไหนนี่
อ๋อเหรอ
อืมกล้วยไม้ อืม อันนี้คือบ่ายสามโมงฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ ที่มาเลฝนตกทุกวันนะคะ ตอนเย็นๆ แสงไม่ค่อย ปันไหน
ก็เลยสิ ถ้าต้องป๊าป๊าต้องช็อกแหละเลย
อันนี้อะไรคะเนี่ยกล้วยไม้ใช่ไหม
ใช่ดอกกล้วยไม้นะคะนี่อุ๊ย
สวยมากเลยค่ะอะไร
มดกัด อืม ออกแนวแบบ นี่นะคะ กล้วยนะคะ เด็ดกินได้เลย
สวยเนาะ เพื่อนกล้วยไม้เหรอเค้ก
มั้งไม่แน่ใจ
อันนี้คือกล้วยไม้ เต็มเลยนะคะ เราก็จะไป ถึงหน้านู่นเราก็จะไปกดน้ำนะคะ กดน้ำไปกินค่ะข้างล่างเขาก็จะปลูกเป็นต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ต้นอะไรอะดอก ลืมชื่อไปแล้ว โอเคก็จะไปกดน้ำนะคะ ที่ตึกเขาก็จะมีเหมือนกันสองไอ้สี่ตึกนะคะ ตึกอันนี้แล้วก็ตึกอันนี้ แล้วก็น้องเค้กมากดน้ำตรงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะจะให้ดูอะไรคะ ตึกนี้มีคนเป็นโควิดด้วยนะคะเห็นไหมคะชุดพยาบาล กับรถพยาบาลเขามารับคนเป็นโควิดนะคะท่านผู้ชม น่ากลัวมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมพวกเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อยู่นานไม่ได้นะคะเขาจะเอาคนเป็นโควิดลงมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วค่ะ